สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวดีของทางบอสบิ๊กเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กโพสต์ข่าวดีแบบนี้ FC รีบห้ามทันที ลั่น เดี๋ยวมีคนอิจฉา ป๊าดพี่น้อง แม่นบอสบิ๊กเพิ่นมีข่าวดีอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้เนาะครับพี่น้อง เมื่อวานนะครับ ทางบอสบิ๊กเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ ผ่านเฟซนะครับของทางคุณทิติวุฒิ วารุณนะครับ เป็นข่าวดีพี่น้อง เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ บอกว่า กรี๊ดจุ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  ว่าซั่นครับพี่น้อง พรีเซนเตอร์น้ำดื่มนะครับ อยากรู้ยังยี่ห้ออะไรนะครับ ก็คือเว้าง่ายๆพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กโพสต์แบบนี้ นั่นแสดงว่าบอสบิ๊กได้งานนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ น้ำดื่มนะครับ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้บอกว่าเป็นยี่ห้ออีหยังนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทาง FC ก็เข้าไปนะครับ คอมเมนต์ บางคนก็บอกเป็นยี่ห้อนั่นยี่ห้อนี้นะครับ ก็เดากันไปต่างๆนานา แต่ว่าบอสบิ๊กเพิ่นยังบ่ได้เปิดเผยนะครับ ว่าเป็นยี่ห้ออีหยัง แต่ที่แน่ๆนะครับ ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ น้ำดื่มนะครับผม เป็นยี่ห้ออะไร เดี๋ยวถ้าเพิ่นมีการเปิดเผยหรือว่าอัปเดตจั่งใดก็สิเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ หลังจากนั้นพี่น้องส่วนมากก็สิมี FC นะครับ เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ส่วนมากเข้าไปยินดีกับทางบอสบิ๊กนะครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับ บอกว่ายิ่งรวยนะครับ ยิ่งเฮงยิ่งปังไปหน้า ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าหลายๆ ท่าน FC ก็เข้ามาแซวนะครับ บอกว่าบอสนะครับ บอสบิ๊กเจ้าอย่าโพสต์แต่ข่าวดีหลายนะครับ เดี๋ยวสิมีคนอิจฉาเด้ เฮ็ดหยังเจ้าก็รุ่ง เฮ็ดหยังเจ้าก็ปังไปเบิดนะครับ ช่วงนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นฟินคลับ บ่ว่าสิเป็นคาเฟ่นะครับ มีแต่เรื่องราวดีๆ ทั้งนั้น เจ้าคือโพสต์แต่ข่าวดีแท้ เดี๋ยวสิมีคนอิจฉาเจ้าเด้ ประมาณนี้พี่น้อง ก็มี FC เข้ามาแซวนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับ ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกพี่น้องเพิ่นบอกว่า นี่ไงงานเขารุ่งนะครับ อย่ามานั่ง ครับ อย่ามานั่งด้อยค่าว่าร้ายเขาออกสื่อ อย่าประพฤตินะครับ ฟ้องนะ สมควรแล้วนะครับ ก็คือความหมายว่างานการของบอสบิ๊กนี่กำลังรุ่ง กำลังไปได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามาด่านะครับ เฮ็ดให้บอสบิ๊กเสียหายประมาณนี้ สมควรแล้วที่ถูกฟ้องนะครับ อันนี้ความคิดเห็นของ FC ท่านแรกพี่น้อง ท่านต่อมาเพิ่นบอกว่า บอสเก็บไว้บ้างนะครับ อย่าโชว์หลายนะครับ แฟนคลับดีใจตามไม่ทันละเด้อนะครับ หลายอย่างโพดโพนะครับ อันนี้ก็เข้ามาแซวบอสบิ๊กพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ FC ท่านนี้บอกว่า กะเลิศกะหยัง คนซังกะหลายแบบนี้ตินะครับ ตบหน้าด้วยความสำเร็จแบบรัวๆ ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ หลายๆ ท่านถึงขั้นบอกว่าข่อยสิกินน้ำนะครับ มื้อละ 100 ขวด 200 ขวดก็มีพี่น้อง ดีใจนะครับ ดีใจนำบอสบิ๊ก แล้วก็พร้อมที่สิสนับสนุนบอสบิ๊กนะครับ ขอให้บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ อันนี้ก็คือความน่าฮักนะครับของ FC ทางบอสบิ๊กนะครับ บ่ว่าบอสบิ๊กสิเฮ็ดอีหยังนะครับ เพิ่นก็พร้อมที่สิซัพพอร์ต แล้วก็พร้อมที่สิสนับสนุนบอสบิ๊กตลอดนะครับ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ บอสบิ๊กนะครับ โพสต์ข่าวดีนะครับ ก็คือได้งานนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์น้ำดื่มนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ถ้าหากว่ามีการอัปเดตหรือว่าเปิดเผยออกมานะครับ ว่าเป็นยี่ห้ออีหยังนะครับ เดี๋ยวผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ